Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ ในขณะที่ การเมืองไทยเรากำลังฝุ่นตลบ แต่โครงการโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมขนส่งต่างๆ ก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ กรมทางหลวงชนบท ขยายถนนปปาททหาร ห้าศูนย์สองหนึ่ง เชื่อมคลองหลวงหนองเสือ สามสิบสอง กิโลเมตร รองรับขยายเมืองในอนาคตคาดเสร็จปี เจ็ดสิบ กรมทางหลวงชนบทก่อสร้างถนนหลวงชนบทสายปปาททหาร ห้าศูนย์สองหนึ่ง แยกถนนเทศบาลท่าโขลง บ้านคลองสิบสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันเข้าพื้นที่ก่อสร้างแล้ว อยู่ระหว่างถางป่า ขุดตอ และติดตั้งเครื่องหมายการจราจรระหว่างการก่อสร้าง โดยโครงการดังกล่าวคาดว่า แล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบท ให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า ถนนทางหลวงชนบทสายปปาททหาร ห้าศูนย์สองหนึ่ง เป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างอำเภอคลองหลวง และอำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี มีระยะทางตลอดสายทางรวม สามสิบสองจุดหกห้าห้า กิโลเมตร ตัดผ่านทางหลวงหมายเลข เก้า ทางหลวงหมายเลข สามห้าสอง และทางหลวงหมายเลข สามสองหกสอง เป็นเส้นทางขนานกับรอยต่อระหว่าง สาม จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดปทุมธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นเส้นทางที่มีปริมาณรถบรรทุกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี เส้นทางนี้รถบรรทุกเยอะครับ เยอะจริงๆนะครับ ทั้งนี้ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรอย่างยั่งยืน รองรับการเจริญเติบโตของเมืองในอนาคต สนับสนุนเศรษฐกิจ การคมนาคมขนส่ง โลจิสติกส์ ทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตร อีกทั้งยังเป็นเส้นทางลัดในการเดินทาง และเป็นอีกเส้นทางเลี่ยง ช่วยแบ่งเบาการจราจรบนถนนสายหลัก ในช่วงเทศกาลที่มีปริมาณการจราจรคับคั่งอีกด้วย กรมทางหลวงชนบท จึงได้ดำเนินการขยายถนนทางหลวงชนบทสายปปาททหาร ห้าศูนย์สองหนึ่ง โดยมีจุดเริ่มต้นโครงการ กิโลเมตรที่ ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ บริเวณสะพานเทพกุญชร แปด และสิ้นสุดโครงการกิโลเมตรที่ สามสิบสองบวกหกห้าห้า บริเวณประตูน้ำปากคลองแยกหนึ่งขวา โดยมีรายละเอียดการก่อสร้างดังนี้ ช่วงกิโลเมตรที่ ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่บวกหกศูนย์ศูนย์ ดำเนินการขยายถนนเป็นผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตกว้าง เจ็ด เมตร ขนาด สอง ช่องจราจร ไหลทางด้านซ้ายทางกว้าง สอง เมตร ไหลทางด้านขวาทางกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง สอง เมตร ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่บวกหกศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ สามสิบสองบวกหกห้าห้า ดำเนินการขยายถนนเป็นผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตกว้าง เจ็ด เมตร ขนาด สอง ช่องจราจร ไหลทางด้านซ้ายทางกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ไหลทางด้านขวาทางกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง สอง เมตร และมีงานขยายสะพานจำนวน สิบสาม แห่ง พร้อมติดตั้งเครื่องหมายจราจร ไฟฟ้าส่องสว่าง และสิ่งอำนวยความปลอดภัยตลอดสายทาง รวมระยะทางดำเนินการ สามสิบสองจุดหกห้าห้า กิโลเมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม เจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดแปดแปดสาม ล้านบาท ก็เป็นโครงการหนึ่งที่กำลังจะขยายนะครับ เพื่อบรรเทาการจราจรที่หนาแน่น ในถนนสายทางปอปาททหาร ห้าศูนย์สองหนึ่ง เพิ่มความสะดวกปลอดภัยให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ